ทำไมชาวพุทธถึงไม่เชื่อในพระเจ้า แล้วถ้าไม่เชื่อแล้วชาวพุทธหวังพึ่งใคร คำตอบง่ายๆสั้นๆเลยก็คือตัวเราเอง หลายคนอาจจะงง แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขปริศนากัน รับรองว่าฟังจบแล้วจะต้องร้องอ๋อได้ปัญญา และเข้าใจแก่นแท้ของพุทธศาสนามากขึ้นแน่นอน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่ชาวพุทธต้องการไม่ใช่การมีชีวิตนิรันดร์หรือการไปสวรรค์ แต่ชาวพุทธต้องการนิพพาน นิพพานคืออะไร นิพพานคือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง เป็นการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ชาวพุทธเชื่อว่าต้นเหตุของความทุกข์คือกิเลสและอวิชชา กิเลสคือความอยากได้อยากมี ความโลภความโกรธความหลง ส่วนอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้จักสัจธรรม ไม่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่ตัวเราเอง เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ได้ เราก็จะเริ่มปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับสิ่งใด เพราะการยึดติดเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ แล้วพระเจ้าเกี่ยวอะไรด้วย หลายศาสนาเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้ลิขิตชีวิตของมนุษย์ และเป็นผู้ที่จะให้รางวัล หรือลงโทษมนุษย์หลังความตาย แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกอย่างเกิดจากกรรม กรรมคือการกระทำของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจา ใจ ล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งสิ้น ถ้าเราทำดี เราก็จะได้รับผลดี ถ้าเราทำชั่ว เราก็จะได้รับผลชั่ว ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเอง ดังนั้นชาวพุทธจึงไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้า เพราะชาวพุทธเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในความสามารถของตนเอง ที่จะสร้างกรรมที่ดี และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ด้วยปัญญาของตนเอง การไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าชาวพุทธไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวพุทธเคารพในพระพุทธเจ้า ในฐานะผู้ค้นพบสัจธรรม และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ชาวพุทธเคารพในพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นแนวทางในการดับทุกข์ และชาวพุทธเคารพในพระสงฆ์ผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา และเป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติธรรม ดังนั้นการที่ชาวพุทธไม่เชื่อในพระเจ้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หรือเรื่องผิด แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเอง การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และการรับผิดชอบในกรรมของตนเอง ทีนี้เรามาพูดถึงทางพ้นทุกข์กันบ้าง พระพุทธเจ้าสอนทางพ้นทุกข์ไว้ เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นเส้นทางสายกลาง ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ8ประการ ได้แก่สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ สัมมาวาจา คือการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือการทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ คือความเพียรชอบ สัมมาสติ คือความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ คือความตั้งมั่นชอบ องค์8นี้เป็นเสมือนบันได8ขั้น ที่จะนำพาเราไปสู่การดับทุกข์ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8จะช่วยให้เรามีสติ มีปัญญา และสามารถเอาชนะกิเลสได้ ซึ่งกิเลสนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง จะเห็นได้ว่าหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เน้นที่การปฏิบัติ การลงมือทำ ไม่ใช่แค่การเชื่อ หรือการสวดอ้อนวอน ชาวพุทธเชื่อว่า การพ้นทุกข์ขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเอง ไม่ใช่การขอพรจากพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หลายคนอาจจะมองว่า การไม่เชื่อในพระเจ้า เป็นเรื่องที่น่ากลัว เหมือนไม่มีที่พึ่งทางใจ แต่จริงๆแล้ว ชาวพุทธมีที่พึ่งที่แท้จริง นั่นก็คือตัวของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน หมายความว่า เราต้องพึ่งพาตนเอง ใช้ปัญญาของตนเอง ในการแก้ไขปัญหา และเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิต เมื่อเราเข้าใจหลักธรรม และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ความสุขที่ยั่งยืน และเป็นอิสระอย่างแท้จริง การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทน ความเพียร และความตั้งใจอย่างมาก แต่เชื่อเถอะว่า ผลลัพธ์ที่ได้รับ คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากแน่นอน เพราะการพ้นทุกข์คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ดังนั้นหากใครที่กำลังมองหาทางพ้นทุกข์ ลองศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาดู อาจจะพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ และสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมชาวพุทธไม่เชื่อในพระเจ้า หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยไขข้อข้องใจได้บ้าง อย่าลืมว่า ความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล เราควรเคารพในความเชื่อของผู้อื่น และไม่ควรดูถูกดูแคลนความเชื่อใด ๆ เพราะทุกความเชื่อล้วนมีคุณค่าในตัวเอง สิ่งสำคัญคือ เราต้องใช้ปัญญา ในการพิจารณา และเลือกเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรา และสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ขอฝากคำคมไว้ให้คิด ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราทุกคนมีพลังในตัวเอง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ อย่ารอคอยความช่วยเหลือจากใคร จงเชื่อมั่นในตัวเอง และลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่า ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสงบอย่างแท้จริง มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าทำไมชาวพุทธถึงไม่เน้นเรื่องพระเจ้า เพราะแก่นแท้ของพุทธศาสนาคือการพึ่งพาตนเอง การใช้ปัญญา และการรับผิดชอบต่อการกระทำของตน ไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เราเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ในฐานะแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่สำคัญที่สุดคือการลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่แค่การเชื่อหรือการสวดอ้อนวอน พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนแพทย์ผู้ชี้ทาง ส่วนตัวเราคือผู้ป่วยที่ต้องกินยาเอง รักษาตัวเอง ไม่มีใครสามารถพาเราข้ามฝั่งได้ นอกจากตัวเราเอง ดังนั้นจงอย่ายึดติดกับสิ่งใด จงปล่อยวาง และใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา เพื่อก้าวข้ามความทุกข์ และพบกับความสุขที่แท้จริง สรุปอีกครั้งเป็นข้อข้อ ชาวพุทธไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้า แต่เน้นการพึ่งพาตนเองและกฎแห่งกรรม เป้าหมายของชาวพุทธคือการดับทุกข์ หรือ นิพพาน ทางพ้นทุกข์ คือการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือสิ่งที่ชาวพุทธเคารพ ในฐานะแบบอย่างและแนวทาง ขอให้ทุกท่านจดจำหลักธรรมคำสอนนี้ไว้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อชีวิตที่สงบสุขปราศจากความทุกข์ และพบกับทางสว่างในชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ